นายไม่มีสิทธิ์มาใช้โปรไฟล์กุลิบาแถวนี้ เพราะว่าฉันอิจฉาว่าโถเอ้ยทำไมผมไม่ได้โปรไฟล์กุลิบาบ้างเนี่ย นายไม่มีสิทธิ์มาใช้โปรไฟล์กุลิบาแถวนี้ วันนี้คือผมจะมาทำการสอนหา การ์ดคืนค่านะฮะทุกคนนะตอนนี้คือมันมีกิจกรรมหนึ่งเข้ามานะฮะทุกคนคือกิจกรรมโคมไฟนะ ซึ่งมันสามารถหาได้นะฮะทุกคนนะ แต่ว่ามันก็มีจำนวนจำกัดแหละนี่ฮะไปที่ราคาหนังใจนะ นี่ก็จะมีของขวัญรางวัลมากมายฮะคุ้มอยู่นะใช่มันคุ้มอยู่ฮะนี่ฮะคือค่าเนาะคือมาซื้อสูงสุดเนี่ยได้แค่2 ครั้งนะฮะทุกคนนะ ซึ่งแต่รอบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้1ครั้งเนี่ยเราได้ไอ้โคมไฟนี่มา10นะฮะโอเคเนาะผมจะซื้อ1อันนะฮะ นี่ซื้อมาเลย1อันฮะ ก็กดใช้1ครั้งนะ นี่เป็นไง <laughs> ได้อะไรมาเนี่ย เหรียญ1อันจะ50โอ้โหเหลือทำไมเนี่ยปะโถเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเกือบผิดโอ้โหเกือบกดผิด กดผิดนี่มีงานงอกเลยหาไม่ออก หาไม่ออกแน่นอน โอเคทุกคนนะเราก็ครบแล้วฮะทุกคนครบ50อันแล้วนะมา เดี๋ยวแรกโชว์เลยนะฮะ นี่ซึ่งการคืนค่าเนี่ยมันก็จำเป็นนะฮะทุกคนในการคืนค่าตัวละครระดับสูงนะฮะทุกคนนะที่เราจะปั้นตัวต่อไปนะอย่างเช่นเราจะแบบว่าเกลวินเนี่ยสมมติว่าเรามีเกลวินแล้วใช่ไหมเราอยากคืนค่ากับ ด้วง สมมติว่าเราอยากคืนค่ากับด้วงนะฮะทุกคนแล้วก็ไปที่คืนค่าแบบนี้นะเราก็นี่นะเดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูเช่นผมจะคืนค่าไออังใช่ไหมนี่ฮะคืนค่าเนาะ คือมันใช้นี่นะฮะทุกคนนี่ใช้การ์ดนี่ฮะทุกคนนะ1อันนะในการรีทรัพยากรทั้งหมดนะฮะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกมากฮะทุกคนนะแต่มันสะดวกมันก็สะดวกอยู่แล้วฮะทุกคนนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกส่วนใหญ่เขาก็จะที่ศูนย์ฝึกฝนนะฮะทุกคนนะ มันก็ได้เลเวลเหมือนกันแหละฮะทุกคนและประหยัดทรัพยากรด้วยนะอย่างไงมันก็จำเป็นอยู่ฮะทุกคนนะเพราะว่า ในการที่เราจะอัพเนี่ยมันจะเลเวลเท่าตัวละครหลักเราเลยนะฮะทุกคนนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปสู่การฝึกฝนเนี่ยก็จะได้เลเวลประมาณนี้ฮะทุกคน99เนาะ ก็แล้วแต่ฮะทุกคนมันแล้วแต่หัวหน้าทีมนะทุกคนนะ ตัวศูนย์การฝึกฝนเนี่ยเลเวลพวกนี้จะขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมมันก็จะแล้วแต่ตัวละครพวกนี้นะฮะทุกคนนะที่ตัวละครที่เราอยู่นะทั้งหมดตรงเนี้ย เวลสูงนะฮะทุกคนมันก็จะเพิ่มค่าพวกนี้นะฮะนะประมาณนี้แหละฮะ
Okay.
ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะทุกคนนะซึ่งการคืนค่าเนี่ยมันก็จะมีแบบประมาณกิจกรรมต่างๆทุกคนนะรอได้เลยฮะเช่นสงกรานต์แบบเนี้ยปีใหม่คริสต์มาสฮาโลวีนแบบนี้ฮะทุกคนมีแน่นอนฮะนะของ rare item แหละประมาณนั้นฮะทุกคน
界消えて。